สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ เราก็จะมาทำอาหารกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะเป็น vlog ของตูนเนาะ เราได้ตัวหน่อไม้มาเยอะมากๆนะคะ ตูนทำการขุดแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เมนูที่ตูนจะทำก็จะมีเมนมานะคะ เพื่อเอาไว้ทำราเมง เป็นหน่อไม้ ที่เขาเอาไว้สำหรับใส่ในราเมงเนาะตูนทำเพื่อวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวพะโล้ตูนอยากกินพะโล้ พะโล้ขาหมูนะคะ อันนี้ความอยากของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีผัดหน่อไม้นะคะ แล้วก็อาจจะมีหมกหน่อไม้หรือว่าต้มหน่อไม้เดี๋ยวค่อยมาดูเมนูว่าเราจะมีอะไรบ้าง ตอนแรกกับตุนคิดอย่างนี้เดี๋ยวตุนทำไปอีกเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยน <laughs> ทุกคน เราจะตำเครื่องพะโล้เรานะคะ ทุกคนก็จะมีกระเทียม รากผักชีจากที่สวน แล้วก็พริกไทยดำนะคะ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดนะคะ ตูนใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็สามเกลอที่ตูนใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มเป็นขาหมูเนาะเราก็ไม่อยากให้มันมากนะคะ พะโล้ตูนจะทำไม่หวานมากนะคะตูนจะใส่ไปประมาณนี้ก่อนเนาะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยก่อนนะ หอมหอมหอม ชื่อภาษาไทยไปทุกคนป่วยกักปะ ชื่อป่วยกักไหม ชื่อภาษาไทยอ่ะ อันนี้อันนึงดอกเดียวพอนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติทีหลังนะคะ จะต้มเขาทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเลยนะทุกคนตุ๋นเขาไว้เลย ทุกคนระหว่างรอหมูสุกเดี๋ยวตุนจะปั่นจักรยานไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนทำเวลานิดนึง ของโปรด ของที่ตูนซื้อมากินประมาณ 3-4 วันนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยโควิดระบาดไม่ค่อยอยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกวันนะคะ ก็จะซื้อมาตุนไว้เนาะเพราะปกติตูนจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตแทบทุกวันเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ 3-4 วันไปครั้งหนึ่งนะคะ ปลาซาบะ 1 ตัวอยู่ที่ราคา 198 เยนก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 50 กว่าบาทนะคะ แล้วเขาก็แล่อะไรพวกนี้ทุกอย่างมาให้เรียบร้อยแล้ว ตูนว่าตูนจะเอามาย่างหรือมาทอดนะคะ แล้วก็ ปีกไก่นะคะ ปีกไก่ 312 เยน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 90 กว่าบาทนะคะ ลิ้นวัว ตุนอยากกินต้มแซ่บทุกคน ตุนก็เลยเอาลิ้นวัวมา แต่ตุนไม่มั่นใจว่าตุนจะทำเมนูอะไรนะคะ 251 เยน ตีเป็นเงินไทยเองนะทุกคน ตุนไม่อยากตีราคาให้ละ แล้วก็หมูนะคะอยู่ที่ 214 เยน ตกขีดละ10 เขาขายขีดละ 88 เยนนะคะ แถวบ้านตูนอาหารทะเลอะถูกมากนะทุกคน อาหารทะเลกับเนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่แต่อาหารทะเลอะถูกมากๆนะคะ อย่างพวกปลาอะไรพวกน่าจะถูก ตูนก็จะกินพวกอาหารทะเลบ่อยเนาะ ถ้าใครสังเกตอะตัวนี้บุรินะคะ298 เยนอยู่ที่ 100 บาทนะคะ บุริตามจริงแพงมากนะ แต่แถวนี้ขายถูก ที่บ้านคุณแม่สามีบุริขึ้นชื่อนะคะ จังหวัดคากาวะปลาบุริจะขึ้นชื่อเพราะเขาเลี้ยงด้วยตัวมะกอกนะคะ เพราะว่าคากาวะขึ้นชื่อมะกอกแล้วเขาจะมันมากเลย และนี่ก็อยู่โซนใกล้กันนะคะ ก็เลยคุณภาพดีแล้วก็ราคาโอเคแล้วก็เห็ด ตูนเป็นคนที่ต้องมีเห็ดติดตู้ตลอดเวลาเลยนะทุกคน ตูนจำราคาเห็ดไม่ได้นะทุกคน เห็ดนะคะ ก็มีเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดตัวนี้นะคะ ไข่ไก่อยู่ที่ 218 เยนนะคะ ไข่ไก่ 10 ฟองประมาณเท่าไหร่อะ 60 บาทเนาะ แต่ว่าทุกคนไข่ไก่ญี่ปุ่นคือสามารถกินสดได้นะ ไม่มีความคาวเลย confirm ตัวนี้เป็นคุรินะคะ ก็คือเกาลัดของโปรดตูน ตูนจะเอาไว้กินพวกเป็นยามว่างนะ เพราะช่วงนี้ตูนไม่ได้กินขนมแล้วนะ น้ำหนักตูนลดลงเพราะตูนไม่ได้กินขนมแล้วแหละ ตูนจะกินพวกผลไม้แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นของว่างนะคะ หรือว่าอัลมอนด์ เต้าหู้ ถั่วงอก ตัวนี้ก็คือราเมนนะคะ จะเอาไว้ทำพรุ่งนี้ ตัวนี้เป็นราเมงสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ผงซุปไก่ เอาไว้แบบเผื่อฉุกเฉิน แต่ตูนไม่ค่อยได้ใช้หรอกทุกคน แต่ว่าเอาไว้แบบเผื่อวันไหนไม่อยากต้มซุปเนาะ แล้วก็นี่ฟักทองนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า milk protein สำหรับผู้หญิง ตูนก็เลยซื้อมาลองกิน <laughs> แล้วก็อันสุดท้ายก็คือต้นหอมญี่ปุ่นที่มีค่ะ ที่มีติดตู้เย็นตลอดนะคะ เพราะทำได้หลายเมนูของอาหารญี่ปุ่น วันนี้หาปลาแซลมอนไม่มีเลยใช้ปลาซาบะแทน วันนี้ไม่ค่อยมีปลาให้เลือกเยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะทุกคน แล้วแต่ความกรอบที่ชอบเลยเนาะ มาเตรียมหน่อไม้สำหรับผัดกันนะคะทุกคน หั่นสไตล์ตามใจชอบเลยนะ อ่อนมาก อันนี้เป็นพริกแกงใต้นะคะ เราจะใส่ไม่เยอะ หน่อไม้ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ตูจะไม่ใส่น้ำตาลนะรอบเนี้ย เพราะว่าตัวพะโล้ตูนก็หวานแล้ว ตูนไม่อยากกินหวานมากนะคะ แล้วปลาที่เราทอดไว้นะคะ ตูนจะทำไข่มะตูมนะคะ หลังจากน้ำเดือดเราก็ใส่ไข่ลงไป จากนั้นต้มเขา 7 นาทีถึง 8 นาทีนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ 7 นาทีเราก็เอาน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นน็อกน้ำเย็นนะคะ เราจะปอกตรงก้นก่อนนะคะ แล้วเปลือกเขาจะร่อนง่ายมาก ถ้าเราใช้วิธีนี้นะทุกคน ไอ้นี่ไข่เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะ เนี่ย ง่ายมาก เราจะมาดองไข่ซีอิ๊วกันนะคะ วิธีแบบละเอียดตุนเคยทำวิดีโอแยกไปแล้วนะคะ สามารถดูได้นะ ไข่ดองซีอิ๊วแบบญี่ปุ่น เท่านี้เลยทุกคน แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เริ่มแรกก็จะใส่ sesame oil ก็คือน้ำมันงานะคะ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวหน่อไม้ ใส่น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสไก่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอยซอส1ช้อนชาเอ้ยไม่ใช่ซอยซอส1ช้อนโต๊ะ สาเก1ช้อนโต๊ะ เราจะใส่น้ำประมาณ100ซีซีนะคะ ในการต้มเขา น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ผัดจนงวดนะคะทุกคน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน่อไม้สำหรับใส่ราเมง เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน มันน่ากินมากหิวเลย เปื่อยเลยอะ โอเค ปิดไฟ ทุกคนกินข้าวกันค่ะ วันนี้ก็ ผัดหน่อไม้เนาะใส่ปลาทอด แล้วก็พะโล้นะ ตูจะชิมรสชาติ ให้ดูนะ หิวมากอะ บ่าย 3:30เพิ่งจะได้กินข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยงเนี่ย โอ้ย <laughs> ทำงานบ้านทำอะไรเพลินๆก็แบบ เลยเวลามาเลย ฝนทำท่าจะตกยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าข้างนอกเลยอะ หน่อไม้นะคะที่ไปหามา อร่อย ต้องเคี้ยวช้าๆ ต้องเคี้ยวละเอียดละเอียด มีใครเป็นบ้างทุกคนเวลากินหน่อไม้แล้วชอบปวดท้องอ่ะ กินหน่อไม้ข้าวเหนียวอ่ะ เหมือนกับว่าเขาย่อยยากเนาะตุน แล้วตุนเป็นคนเคี้ยวไวอ่ะ เราต้องเคี้ยวช้าๆ ถึงจะไม่มีปัญหานี้นะคะ อร่อยมาก ปลาทอดอร่อยอ่ะ เข้ากันดีเลยอ่ะ อุ๊ย นี่นะคะ ผัดหน่อไม้ อร่อย ได้กินอาหารไทยแล้วแบบสุดยอดเลย อันนี้นานๆทีตุนจะได้กินนะทุกคน เพราะว่าคุณพ่อบ้านตุนที่ทุกคนรู้เนาะสายสุขภาพเนาะ ขาหมู ขาหมูในรอบปีกว่า อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวตุนจะให้ทุกคนเห็น ทุกคนดูความเปื่อยของเขานะคะ ดูเขาขาดแบบ ขาดง่ายมากเลย กินกันค่ะ ขาหมูเน้นๆทุกคน มัน ร่อนหลุดเลยทุกคน อร่อยมาก ส่วนตัวนี้ก็เป็นไข่มะตูมนะคะ ตูนเป็นคนไม่ค่อยกิน ตูนเป็นคนไม่ค่อยชอบกินไข่ต้มในพะโล้เท่าไหร่มันแข็งอ่ะ ตูนชอบกินไข่มะตูมมากกว่าทุกคน ตูนก็เลยแยกของตูน เดี๋ยวค่อยมาราดน้ำเอา อุ้ยไข่ต้มสีสวยมาก ไข่ต้มตุนสีสวยมากเลยทุกคน 7 นาทีนะคะ ราดน้ำพะโล้ อร่อยอ่ะ กับข้าวถูกใจมากเลย ช่วงนี้น้ำหนักลดฮวบเลยอะทุกคน เพราะว่าตูนลดคาร์บลงนะคะ ตูนจะกินข้าวไม่ค่อยเยอะ ตูนจะกินข้าวแค่แบบมื้อใดมื้อหนึ่งเท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าวันนี้มื้อนี้กินข้าวแล้วมื้อเย็นก็จะไม่กินข้าวนะคะ แต่จะกินพวกสลัดกินอะไรพวกนี้แทน ข้าวที่ตูนหมายถึงก็พวกแป้งนะคะ ที่เป็นประเภทแป้ง น้ำหนักตูนก็ลดลงแล้วก็บวกกับการทำสวนด้วยเนาะ ก็เหมือนกับการออกกำลังกายไปในตัวเนาะทุกคน ใส่บะหมี่เราลงไป โอเค จากนั้นก็ใส่เมนมาก็คือตัวหน่อไม้ที่เราทำนะคะ ใส่เยอะได้เพราะเราทำเอง เยอะไปหรือเปล่า มีหมูนะคะ หมูนี่ตูทำสอนทำแบบง่ายๆไปหลายรอบแล้วนะคะ หมู ผ่าข้างในให้ดู สวยงาม โอเค ใส่ตัวสาหร่ายไปนิดนึง ให้มีสีเขียว ของเราแบบง่ายๆเลยทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ราเมงแบบง่ายๆของเรา วันนี้ตูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อากุง